อยากให้ผนังบ้านเรียบเนียน บอกลารูตามด ผิวเป็นคลื่นไม่เรียบ ต้องใช้สิ่งนี้ค่ะทุกท่าน ปัญหาของงานฉาบผนังที่ต้องเจอก็คือ ผนังจะมีผิวที่หยาบไม่เรียบเนียน เป็นรูตามด พอทาสีออกมาแล้วเนี่ย ผนังก็จะมีความขรุขระไม่เรียบเนียนนะคะ สิ่งที่จะช่วยแก้ปัญหาในเรื่องนี้และบุญทวีก่อสร้างก็ให้ความสำคัญกับงานผนัง จึงแก้ปัญหาด้วยการเลือกใช้ปูน skim coat หรือปูนฉาบบางค่ะ ข้อดีของปูน skim coat ก็คือ ใช้เป็นปูนฉาบบาง ใช้ฉาบรองพื้นผนังให้เกิดความเรียบเนียน ปกปิดรูตามดหรือว่ารูพรุนเม็ดทรายก่อนทำการลงสี นี่คือเคล็ดลับที่ทำให้ผนังบ้านสวย ทาสีออกมาแล้ว บ้านก็จะดูดีมีระดับขึ้นมาทันทีเลยค่ะ ถ้าหากท่านเป็นคนหนึ่งที่กำลังจะสร้างบ้าน โปรดกดติดตามช่องบุญทวีก่อสร้างไว้นะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปความรู้เรื่องการสร้างบ้านจากทางเรา ท่านจะได้ทราบขั้นตอนการก่อสร้างว่ามีกี่ขั้นตอนมีอะไรบ้าง และอะไรคือสิ่งสำคัญในการสร้างแต่ละขั้นตอนสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ